ทุกคนเลย วันนี้มาเริ่มกัน ต้องรีบละ เงินมีอยู่100 ล้าน หลังจากหายไปนานวันหนึ่ง เร็วอย่าท้า เดี๋ยวโดนขโมยเงิน เดี๋ยวโดนขโมยเงิน โอ้ยด่านไทยเว้ย เขียนง่ายนะด่านไทยเนี่ย เฮ้ยมีอยู่แล้วไม่ต้อง เฮ้ยรีบอัพเลย เดี๋ยวแม่งหาย อัพเลยอันล่างไล่ไปข้างบนเลย ว่าข้างล่างมันแพงกว่าข้างบน เจ้า คงจะไม่ได้เงิน จะอัพให้หมดเลยเงินเนี่ย จากผู้หญิงตัวเล็กกลายเป็นผู้หญิงนางรำเลยเว้ย โอ้ยยักษ์ ดูยักษ์ดิ โอ้โหจะโหดไปไหน ถามจริงได้กันไหมเนี่ย 7,000 ก็ผมว่าสวยดีนะ อันเนี้ย ชอบเลยแหละสวยมาก มีแววมีแวว4 ล้าน เล่นกันไวเนาะ โหตั้ง 4K เลยเหรอ 4,000 เลยนะ ถึงว่าเยอะอยู่นะ 4,000 อัพอีหมาเวนนี่ก่อน จิ้งจอกก่อนให้หมา เต็มแล้วเหรอเอายัง หมด เอาต้องดูเลย อยากได้เนี้ย 3,500 เนี่ย ค้อนมา โหไม่มา ค้อน นั่นแหละ โดนแน่ เอาดีไหมอันเนี้ย อ่ะเสี่ยงหน่อย มีโล่ไอ้เวน ได้มา5 ล้าน บวก80เองเหรอวะ หักอีก200เอง อัพแม่งหมดเนี่ยแหละ ผมว่าสวยอยู่นะรถ ลอง40เสี่ยงดู ค้อนมา ไอ้เวนไม่มาแล้วเนี่ย โอ้เสียดายของ เปลี่ยนเลย ลอง80ครั้งหนึ่งดิ กดต้นตีนแล้วไอ้เหี้ย ครั้งสุดท้ายแล้วอะ ค้อนไม่มาว่ะ อะไรของมันวะ ค้อนไม่มาไอ้เหี้ย ไอ้เวนนี่ก็ไม่มาเนี่ย 200กว่า หมดแล้วเนี่ย ถอน กวนตีนเหรอ น่ะกวนตีนไหมล่ะเอาหมูมาเลยเอาหมูมา เอาหมูมาเลย หมูมา หมดแล้วเนี่ย หมด กวนไหมล่ะ นั่นกวนมันตีนด้วย กด20อันไม่ออกตามอันออก กวนตีนแล้ว หมันไส้นี่ พังเลยไป กวนต้นตีนไอ้เหี้ย แล้วดูได้เท่าไหร่อ่ะดู9กวนต้นตีนนะ เฮ้ยเด้งบ่อยนะ หมด ไม่ได้หาเลย แล้วหยุดเด้งนาทีนี้เนี่ยรำคาญแล้วเนี่ย โอเคแค่นี้แหละดวงหมดแล้วเนี่ยดวงนี่แค่นี้ โอเค สงสัยดวงมีแค่นี้ โอ้โห พวกมึงไปกันไวเนาะสายเติมมั้ยเนี่ยฮะถามจริง โหตั้ง3,000เลยเหรอ ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวก่อน ไอ้พวกอันล่างมันได้ที่อะไรเนี่ย ไม่รู้ ไม่เติมด้วยเกมเนี่ย เล่นแบบไม่เติมเลย อยากขโมยเงินบ้านนี้มากเลยเนี่ย เงินโคตรเยอะ มันต้องเยอะเท่าไหร่วะเนี่ย เยอะฮึบหายเงินเนี่ย แบ่งบ้างดิ เรามาดูอีนี่ดิ มันไม่สร้างว่ะ ก็ช่างมันเลย ว่าไอ้ 3,500 น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวอะไรกี่ชั่วโมงวะ 45 ชั่วโมงนะ ก็น่าจะประมาณ2 วันหรือ1 วันครึ่งนี่แหละ หมดละไปดูบ้าน บ้านไม่มี มีแต่รถ คน หมา จิ้งจอก แล้วก็ บ่อน้ำ โอเค ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะเป็นเกมรถ ว่าอาจจะพอแต่เกมนี้ละ มาไกลแล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาเดี๋ยวมาลงอีกรอบหนึ่ง ถึง33แล้วเนี่ย มาละไกลพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้าได้ไอ้สายฟ้ามา เอ้ยสายฟ้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง โอเคหากชอบฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย